แต่ไม่ใช่พี่วันนี้ไม่ใช่พี่ วันนี้พี่จะ
ไม่ใช่พี่
เพราะวันนี้พี่
<laughs> ลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะ
ใช่ครับ วันนี้เป็นพี่แน่นอน
แต่ไม่ใช่พี่วันนี้ไม่ใช่พี่ วันนี้พี่จะ
ไม่ใช่พี่
โนหนึ่งมันต้องเป็นของพี่
เอาเลยครับทำงานนี้ครับเอง
เดี๋ยวรอมึงขึ้นก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง กูเกลียดอันนี้กูเกลียดอันนี้ไอ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านฟาร์มดีๆ มีคุณภาพ และทั้งนี้ยังมีบริการจำหน่าย ID Blox Fruits ID King Piece ราคาโคตรถูก และยังมีการกดผลปีศาจบริการเติม Robux rate ดี ก็ขอแนะนำนี่เลยนะ Easyfarm อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับทำงานกราฟิกสุด cool ในราคาเริ่มต้นแค่100 วอลก็ต้องนี่เลยนะครับ RM SHOP บริการรับทำงานกราฟิกต่างๆ และมีทำออกแบบสูท FiveM ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอเคครับผมก็ขอ
เดี๋ยว20 นาทีผมต้องไปเรียนต่อละ
โอ้ยปิดไมค์ดีๆก่อน โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับไมค์ วันนี้เราก็อยู่กันในแบบ Tower of Hell นะครับ เดี๋ยวจะไปมาครับเฉยเลย ซึ่งนะครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับ แข่งกับคนใน Discord ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ใน Discord กับน้องๆนะครับผมที่แบบว่าจะมาแข่งกับผมมาแรกเงี้ยครับ ก็อยากจะเซิงตึงนะครับผม10 Tower หอคอยนรกกับเด็กในช่องนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะสนุกจะมันแค่ไหนนะครับผมแล้วก็จะรอการช็อปไว้เลยนะครับ แต่เราจะซื้อเวลาเพิ่มให้ได้นะคะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่ไปเปิดไมค์ใน Discord ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม
ด่านอื่นใช่ไหมพี่ด่านนี้ดูดิ
ดันทำไมอะยากหรอ
เออพี่มันยากค่ะมันอาจจะง่ายสำหรับพี่แต่สำหรับผมนี่แบบ
ดูตรง ดูตรงด่านแรกดิ
โอเคนะ
พี่ต้องสงสารคนดูที่ไม่เคยเล่นเลยอะพี่ต้องสงสาร
อะไรอันนี้เป็นไงแล้วอันนี้เป็นไงดูดิ
โอ้ยได้พออยู่ครับ
เออเดี๋ยว
พอได้อยู่ใช่ไหมโอเค
พอได้อยู่ครับ
อุ้ยอุ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่
พร้อมยังพร้อมยัง
มีกำลังใจ
เอาเลยเปล่า
พร้อมครับพร้อมครับ
อ่อนให้พี่ด้วย3 2 1ไปเอาแล้ว แล้วแล้วแล้ว
Let's go Let's go
เฮ้ยทำไมเงียบจังอะสมาธิขั้นสูงเหรอหรือยังไง
กระโดดขึ้นไม่โดนเลยด่านแรก
พี่อาจจะล่วงลงมาก็ได้เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่อ้าวกู
ตก
ตกต่อหน้า
โอ้โ
เฉย
ต่อตาเลยพี่ตกใจ
ห ละ
นี่รู้สึก
เอ้าอะไรของ
skip เลยพี่
เอาใหม่ได้ปะ
skip ขึ้นมันขึ้นตรงแท่นหมุนหมุนยากเหลือ
อ่ะเดี๋ยวขอดูด้านนี้หน่อยเอ้ยอันนี้ได้อยู่
ไป ด่านนี้
อันนี้ง่ายง่ายครับ
ไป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 
ง่ายง่าย
พี่ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนมันยังไม่เข้า
ได้อยู่ได้อยู่
กี่คนวะ2 4 6
พี่ก็นับแบบเลข
แปดแปด
8 โอเค
สองอะพี่นับง่าย
แปดคน
ดูดิ
8คนใช่ปะอันนี้คือครบแล้วนะ
พี่บอลพี่บอลผมกำลังเข้าผมกำลังเข้า
เอากำลังเข้าโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ skip ด่านมานะครับเพราะด่านเมื่อกี้นะครับมันยากเกินยากเกินเหรอ
เลยอะพี่ต้องสงสาร
อะไรอันนี้เป็นไงแล้วอันนี้เป็นไงดูดิ
โอ้ยได้พออยู่ครับ
เออเดี๋ยว
พอได้อยู่ใช่ไหมโอเค
พอได้อยู่ครับ
อุ้ยอุ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่
ยากกันปะ
ไม่มันยากเกินไป
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอเค
มันยาก
ได้
พี่
ตรงที่ให้กระโดด
ได้
ต้องเข้าใจประชา
ขึ้นแท่น
โอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่นับนะ3 2 1ไป
Let's go let's go ไปจึ๊บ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 
อันนี้ถึงกับนายฟ้อนใช่ไหม
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอ้อีกเละ
ไอชิบหายตก
ตกอีกเละเออ
เฮ้ยมันเกาะไม่ติด สงสัยต้องโดนต้องไม่ให้แมงมุมอาบรังสีกัดซะแล้ว
เอา โอ้โห
ฟอนต์ก็ชอบเล่นแบบอัธยาศัยดีเขาไม่ชอบขี้โกง
เฮ้ยเฮ้ยโหพูดงี้เหรอแป๊บนึงแป๊บนึงอู้อู้ กูเกลียดอันนี้กูเกลียดอันนี้ไอ
ชิบหายร่วง
โอเค โอเคได้อยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังตามน้องบูกับน้องฮีโร่นะครับสองคนนั้นก็ตึงโพด
ทำไมเขาเล่นกันโหดจังวะ
สองคนนั้นเขาเชิงตึงเกิน
ต้นทีมตอนไหนพี่วันนี้
ตึงเกินไปนะเกินเอ้ยฮีโร่หัวโป๊กฮีโร่หัวโป๊ก
เด้อ
มันจะมีใครผ่านจริงไหมเนี่ย
ผมตกตรงนั้นตลอดเลยอะที่ปีนอะตรงด่านแรก
หาใครก็ได้ซื้อหมอกหน่อยซื้อหมอกหน่อย
แกล้งคนอยู่ข้างบน
คันแป๊บนึง <coughs> คันคันคัน
โอ้โหกู ที่เดิมตกที่เดิมเลยจ้า
เฮ้ย
มันชอบตกตรงสีฟ้า
โอ้ยโอ้
ทำไมมันจะ
ไม่ได้แข่งกับใครแล้วนะแข่งกับตัวเอง
พี่เราจะมา skip 10 ด่าน
วันนี้เราจะมา skip simulator
พี่ฟอนไม่ต้องแข่งพี่
คอนเทนต์คือ skip 10ด่าน
พี่ต้องแข่ง ตัวเองไม่ได้พี่อย่าหวังว่าพี่จะได้แข่ง
skip simulator
แม่มไปไปไป
เข้ม
ไปต่อไหมรอแล้วนะเด็กๆพี่ขอไปก่อนแล้วกัน
ไม่ทันกัดคำตรงแล้ว
โหโหโห
เอาเว้ยผมกำลังจะบินโชว์เลย
โห พี่ทับไฟล์เลยนะ
เอาเวลา
ไงพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเขาบอกเลยตัวอย่าง
สงสารอ้าวกูตาย
เต็ม เราต้องฆ่าผีด้วย
ตามพี่ฟอนเยอะระวังพี่ฟอนเอาไปตายเด้อ
ตัวอย่าง
ไม่ทันแล้วพูดไม่ทันขาดคำแล้วกูตายตามเขาเลย
นั่นแหละตายจริง ไอ้เหี้ยพี่ฝนดักขา
พี่ฟอนสกัดขาล่วงเลย
ตกต่อหน้า
ลาก่อน ต้องใจเย็น จิตปล่อยวาง มาละจิตพี่ปล่อยวางละ วู้
อยากเห็นนายฟอนใจเกเร
ติลาก็กำลังใจหน่อยสิ โอเค
พี่ฝนคุยกับกิ๊กครับ
เอา เออเอาเฮ้ย
เอ้า
แล้วนะแล้วแฟนพี่ฟอนไม่ไปทำงานเหรอ
เอาไฟพี่ฟอนเป็นเลยค่ะพี่ฟอน
เพิ่งเลิกเมื่อกี้ครับ
อ๋อดีมาก
ผมเข้าเรียนอยู่เนี่ย กูแค่สอนอยู่
สั่งงานแล้วก็ขโมยหนีไปแล้ว
แค่ปล่อยเลยเนี่ย
แค่เข้ามาสั่งงานเดี๋ยวที่จริงผมทำล่วงหน้าไปแล้วครับก็เลยส่งไปเลย
คนรู้อนาคต
เอาซัวเอาซัว โอ้ฮีโร่นำหน้าเพื่อนอีกแล้วเห็นแล้วมันหมั่นไส้ว่ะ
ทำไมเขาโหดกันจัง
พี่ครับ skip
เห็นแล้วมันแบบ
เลย
เห็นแล้วมันหมั่นไส้อะ
skip พี่ skip
skip เลยดีกว่าเนาะแต่ไม่ได้พี่ก็มาไกลเหมือนกันว่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่ก็ตกครับ คนเรามีขึ้นมีลง
แต่ไม่ใช่พี่วันนี้ไม่ใช่พี่ วันนี้พี่จะ
ไม่ใช่พี่
เพราะวันนี้พี่
<laughs> ลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะ
ใช่ครับ วันนี้เป็นพี่แน่นอน
วันนี้เป็นวันนี้อะไรเนี่ย
แต่ไม่ใช่พี่วันนี้ไม่ใช่พี่ วันนี้พี่จะ
ไม่ใช่พี่ ด่านอะไรวะเนี่ย
อามุยช็อป
ไอ้ดูดิเอาไอ้อันนี้ได้ อันนี้ได้แน่นอนชัวร์
ด่านเดิม
ตกชัวร์
ชัวร์ ชัวร์ไหนไหนไปไหนวะพี่บอลชัวร์
อะไรชัวร์พี่ตกชัวร์ใช่ปะ
เห็น
ผ่าน
แบบไม่ห้ามตกนะพี่พานแบบห้ามตก
ถ้าตกต้อง skip
ตกลงมาแน่ เย็ดเข้เขาไปคู่กันเลยว่ะสองคนนั้น หัวเขียวกับหัวแดง
เชี่ยเอ้ยเกือบล่วง
<laughs>
เออแล้วใครมายืน AFK เนี่ยหรือว่าก็จะเป็นคนที่ เออพี่พรครับผมสงสัยมากเลยอะไอที่มันเป็นรูปหมุนหมุนเนี่ยคืออะไรตรงหน้าชื่อคน
ฮะ
มันเป็น VIP ครับ อีอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันหมายถึงพรีเมียมปะ
พี่ฟอนเจอแมปแนวเอา
พรีเมียมพรีเมียม
แบบแล้ว
อุ้ยน้องตายต่อหน้าพี่เลย
เออเย็ดเข้พี่พรโนหนึ่งว่ะเฮ้ย แล้วพี่บอลหมาพี่เคยขี้อะไรพี่ไหม เย็ดเย็ดเปิดหมดเงียบว่ะ
มาตรงนี้ อ๋อ วู้
โอ้โหขึ้นโอ้เลยสี่ด้านสามด้านพี่
อุ้ยโหมีเซียนตามพี่มาโคตรไวอะ
มีคนตามพี่ไปเลย
เขาเก่งมากเลยอะขึ้นมาแบบปุ๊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 บอะ
แล้วก็ตกลงไปแล้วหนึ่งคน <laughs> skip เลย
เฮ้ยเฮ้ยเกินนะเกินนะ
ใคร skip เลยวะ
เกินนะเกินนะ
เฮ้ยเกินนะเอาที่หนึ่งพี่ขึ้นมานะบล็อกออมสิน
เออไปถึงสีฟ้าแล้วมันตกลงมา
โอ้ยกูจะถึงแล้วเฮ้ยลงมา
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปอย่าให้
โลหนึ่งมันต้องเป็นของพี่
เดี๋ยวรอ
เอาเลยครับจังหวะนี้เขาไป
มือขึ้นก่อน
จิกหัวกลับมาจิกหัวกลับมา
จะไต่ให้รัวเลย
เอาแล้วครับเอาเลยครับเอาขึ้นไปออกกระโดดไม่ขึ้นครับต่างคนนะกระโดดไม่ขึ้น
โอ๊ย
ว่าแล้ว
เดี๋ยว
ในบ้านอย่า
อู้มล่วงเลย
ไม่ล่วงล่วงล่วงมาล่วง
ไปนะ
ด่านสุดท้าย
ท่านมาพี่ไปเยี่ยวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ขอร้องอย่าไม่ได้ไม่ได้
นี่ครับหมาพี่มันร้องอ่ะหมาพี่ร้อง
มีคนกำลัง
สุดท้ายก็
เนี่ย
พยายามจะร้องเป็นเสียงหมาพี่
โอ้ เออไม่นั้นนายฟอนเรียกขึ้นไป พี่ฟอนขอให้โดนเลเซอร์
ไม่มันหยุดพี่ไม่ได้แล้วมันหยุดพี่ไม่ได้พี่บอกเลย
ผมจะซื้อ snipe เลเซอร์แล้วก็ส่องพี่
รอด
ว้าได้ฟอนชนะแล้วชิชาเด็กๆ
<laughs>
โอ้
โอ้มือกูไม่ขึ้นเฉยเลย
นายฟอน
เมื่อกี้นี้ไม่ได้ค่ะโอ้โหคนเมื่อกี้นี้คือเกือบแล้วพี่
ทำไมนายฟอนเป็นคนแบบนี้อ่ะ
บอกเลยถ้าเขาไม่ล่วงคือเขาชนะพี่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
กด
พี่ไปสกัดขาเขาไงครับไป
เข้า
ใช่พี่เป็นสกัดขาเขาทุย
สกัดขาเขา
สคริปต์เลยก็ได้นะพี่
น่ะทำไม
พี่ผมอยากเล่น20 tower
ฮะเอา10 tower ให้รอดก่อนฮีโร่
ฮีโร่
ไม่ผมจะเล่น20
โอ้โห
มันจะเอาคือมันเอาทุกวันนะ30 tower อะ
โอ้โห โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้กันละกันสำหรับการ1-1เอ้ยการ1-1ไม่ใช่1-1สิสำหรับการดวล Tower of Hell เด็กใน Discord นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเนาะฮีโร่ชนะไป1ไอฟอนชนะไป1นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณที่ดูจนจบครับผม ฮัลโหลทุกคนบ๊ายบายคนในคลิปหน่อย
พี่ฟอนได้เปิดฟังไหมเนี่ย
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอ้ย
ปิดคลิปปิดคลิป
บ๊ายบายครับ
ฉันไม่ได้
คามุยคามุย
ฟัง
กด dislike กันด้วยนะครับ
ไปใช้บริการกันด้วย
ฮ่าฮ่า